ต้นฉบับคลิปจากช่อง MeruoSFM
นี่เป็นความผิดของฉัน ทุกอย่างเป็นความผิดของฉันทั้งหมด
อย่าทำนะ
ไม่ กำจัดพวกมันซะ
แช่เขาเอาไว้ ข้าจะเอาเจ้าสิ่งนี้เอาไป
ไม่มีทาง
มาช่วยหน่อย
ทำอะไรของแกวะ
ใจเย็นหน่อยเพื่อน
นี่ยังไม่จบหรอก
แกมันเอาหวังนี่หว่า
ข้าไม่มีทางเลือกหรอก เดี๋ยวอีกไม่นาน เจ้าก็จะรู้ทุกอย่างเอง
แกอย่าโกหกกันแล้วกัน ข้าจะคอยจับตาดูเจ้า อย่าทำเรื่องนี้พังเด็ดขาด
ข้ารู้ว่าต้องทำอะไร และข้าคงทำไม่ได้ ถ้าไม่มีเจ้า
เอาละไปลุยกันเลย
อีหยังวะ เจ้ามาจากไหนกัน
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย พวกเราทำอะไรไปแล้วเนี่ย
ข้ากลับมาแล้ว
แผนสำเร็จแล้ว ถ้าเกิดไม่ตรงตามที่เราวางแผนไว้เป๊ะ
ตอนนี้ข้าต้องการเอาหน้าจอกลับคืนมา
เฮ้ยอย่าขัดข้าสิ ข้ากำลังพูดเรื่องสำคัญอยู่นะ ก็ได้ เอาละ เจ้ายักษ์ แค่คราวนี้อย่าทำหน้าจอพังอีกนะ
เงียบไปเลย
พวกเราไปที่ฐานทัพ Speaker Man กันเถอะ